បងមោចដល់ជឹបនាងឯចាំពឹបដល់ថ្មីបងមោវដល់ជឹបនាងឯចាំពឹបដល់ថ្មីបងឃើញនាងមានពីអូនស្រីល្អអុយមោម្លេះក្រមុំមកវិញល្អអុយមោម្លេះតើបងមិនពៀនចាំងកយរហូតដល់វ
เผ็ดแน่ๆคืนนี้
บ่แบ่งและปานีไผตัวใดจะใจก็นี้บ่ทาก็ย้อนความเหงากระทั่งว่าเขามีใจตรงกลางจึงเกิดความสัมพันธ์ลาบลาบและฟ้ากันเย็น แก้โตปีนี้ต้องแก้ผ้าเขาสิฆ่าเขาทิมแม่นทั้งสองเหตุผลฟังบอกขึ้นดอกรับรองจนทันน้องเลยกันหายใจออกไปว่าถ้าไอ้นี่เป็นสามีที่ดีน้องโอ้ยถ้าไอ้นี่เป็นผัวที่ดีน้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านสูตรเย็นกับเจ้าของแม่ออนแล้วก็พี่ไข่
โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มามาอยู่ที่ร้านสูตรเย็นนะคะอยากจะสัมภาษณ์แม่ว่า ร้านเนี้ยเป็นร้านที่เก่าแก่ ตอนนี้ที่ยังเปิดอยู่ในสุรินทร์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ มานานยังคะ เปิดมานานแล้วค่ะ เปิดพศสามสิบ
สามสอง
สอง สามสิบสอง พัฒนามาจาก
แต่ว่าพัฒนาแบบว่าก่อนหน้านั้นเปิด
เป็นร้านของชำนะ
ตั้งแต่พศ
ยี่สิบกว่าหนู
ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ย เปิดเป็นนี้ก่อน เออ
โอเค
ก็ขยับขยายทีละนิดละนิดทีละโต๊ะพอดีลูกค้าเขาผ่านมาเขาจอดแล้วก็เห็นซื้อน้ำบ้างซื้ออะไรบ้างงี้ให้ซื้อโค้กซื้ออะไรเขาก็เลยถามว่าเออมีอันนั้นมีไหมมีต้มยำหน่อยไหมมีแหนมหน่อยไหมเงี้ยก็เลยมาขยับขยายตรงนี้มามาเป็นแบบนี้ค่อยๆทีละโต๊ะ เริ่มจากหนึ่งโต๊ะห้าโต๊ะหกโต๊ะเออ
อ๋อ ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเป็นร้านขายของชำ
ใช่
แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นร้านเหล้าสมัยพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองได้ใบประกอบอ่าเป็นร้านเหล้าโดยเสร็จสรรพแล้ว
ใช่ได้ใบประกอบการเรียบร้อยแล้ว
ก็คือเขา
ทำเลก็ติดกับมหาลัยด้วยแล้วก็เลยตัดสินใจเปิดหรือว่าเปิดก่อนมหาลัยอีก
โอ้เปิดก่อนหนู
เปิดก่อนมหาลัยอีก
นะ ไม่ตรงนี้คือ
ตอนนั้นเป็นวค
เป็นบค
อ๋อ ตอนเป็นวคก็คือวิไลครูถูกต้องไหมคะ
ใช่
อ๋อตั้งแต่วิไล
คือเปิดตอนแม่อายุเท่าไหร่คะร้านเนี่ย
เออสามสิบเศษๆเนี่ย
สามสิบเศษๆก็ถือว่านานมาก
นาน
น่าจะตอนสาวๆ ตอนนี้แม่อายุ
หกสิบเจ็ด
ประมาณ หกสิบเจ็ด
จริงเต็มเต็มแล้วเนี่ย หกสิบเจ็ด
ยังยังสาวๆอยู่เลย
บ้านเลขที่
ยี่สิบสองทับหนึ่งหมู่เจ็ดตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่ะลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการตอนนี้อะค่ะเอ่อช่วงนี้
ประมาณ
ก็จะเป็นกลุ่มที่ตั้งแต่ประมาณสี่สิบห้าขึ้นไป
ช่วงนี้มีคนเข้าร้านเยอะไหมคะ
ไม่เยอะอะค่ะ มันด้วยทั้งเศรษฐกิจด้วย แล้วก็ด้วยโรคภัยไข้เจ็บด้วย
ช่วงที่บูมบูมนี่คือตอนประมาณปีไหน
ตั้งแต่สามสิบเจ็ดมาหนูสามสิบเจ็ดสองสามปีอ่ะสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเนี่ยบูม
สามเจ็ดสี่สิบบูมเลยอะ
ค่ะ
คืนละหมื่นห้าถ้าสองหมื่นแล้วก็ประมาณหมื่นห้าเลยเนาะเฉลี่ยทุกวันอย่างเงี้ย
สองหมื่น คือถ้าเทียบกับยุคนี้ก็คือเกือบประมาณเก้าหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่ง
ถึงไหม มึงสี่พันอ่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้นานนะก็จะถึงพศสี่สิบแล้วก็เริ่มลง drop ลงมาละ
ในอนาคตคิดว่าหมูแม่ก่อน
ของแม่ว่าตรงนี้ต่อไปเหรอคือแม่กะว่าทำประมาณอายุเจ็ดสิบก็จะ
ก็แล้วแต่เขาเลยว่าจะทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ให้ลูก ก็จะก็จะพักแล้วเขาจะจ้างเงินเดือนแม่แล้ว
อ๋อ
คือจะปล่อย
โอเคค่ะอันนี้คือรุ่นหนึ่งแล้วก็มารุ่นสอง
นี่จะรุ่นสองนี่เขาทำอยู่แล้วล่ะค่ะแต่แม่ก็ยังไม่ได้ทิ้ง
อ๋อค่ะ อันที่พี่รับช่วงตอนพศเท่าไหร่พอทราบไหมคะ
เริ่มทำงานกับแม่ช่วยงานแม่ตั้งแต่อายุสิบสี่กลับมาจากโคราชก็
เริ่มช่วยแม่ เขาจบจากมาลีแล้วก็มาช่วยแม่ตรงนี้เลยเป็นแคชเชียร์เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่คิดว่าแนวทางที่พี่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับร้านเนี่ย
ที่คร่าวๆไว้ก็คืออยากจะผสมผสานทั้งความเป็นสมัยใหม่
แล้วก็รวมทั้งอันดับเดิมไม่หรอก
แล้วก็กันตรึม
จะอนุรักษ์เอาไว้อยู่ให้เขาอนุรักษ์ไว้
ใช่
แล้วสูตรเด็ดของทางร้านนี่ก็คือ
<laughs>
ก็คือสูตรเย็นเลยใช่ไหม
ใช่
สูตรเย็นก็คืออันนี้ก็คือทำทำเองถูกต้องไหมคะ
ค่ะทำเอง
ก็เองก็ก็
ผสมเอง
สมเอง
<laughs>
พี่พึ่งเป็นเด็กเสิร์ฟที่อยู่มานานที่สุดของร้านสูตรเย็นนะคะ พี่พึ่งตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้สี่สิบสี่ค่ะจ้ะ
เป็นคนสุรินทร์เลยไหมคะ
คนบุรีรัมย์แล้วย้ายมาอยู่สุรินทร์ค่ะ
มาทำงานอยู่ตรงนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่สาวๆเลยอายุยี่สิบปีแต่มาอยู่ร้านนี้หลังจากยี่สิบค่ะก็อยู่ร้านนี้เลยตลอดเลย
ร้านนี้รู้สึก
เป็นยังไงบ้างอะคะ ค่ะ ถึงยังอยู่ทำอยู่จนถึงตอนนี้อะ ตอนนี้ก็ยังรักและผูกพันกับร้านนี้ไม่อยากไปไหนเลย ไม่อยากไปไหนก็คืออยากทำอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ
จ้ะ ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยพี่ได้ทิปเยอะไหมหรือว่ายังไง
ก็บางวันก็ได้บางวันก็ได้น้อยบางวันก็ได้มากเป็นบางวันค่ะ
ถ้าเคยได้ได้เยอะสุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ก็ได้อยู่ค่ะก็เจ็ดแปดร้อยค่ะ
ลูกค้าที่นี่ก็ประมาณรุ่นไหนบ้างคะ
ส่วนมากจะมีแต่รุ่นผู้ใหญ่
อ๋อ รุ่นผู้ใหญ่ประมาณสี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบอัพนี้เถิบเข้าไป
ค่ะพวกครูราชการพวกครูพวกทหารผู้ใหญ่บ้านนะผู้ช่วยอะไร
เอาเมนูเด็ดที่นี่ก็คืออะไร
แกงส้มแป๊ะซาปลาช่อนค่ะ
นี่ก็คือต้องสั่งเมนูนี้เลย
แต่ก่อนนะนะมีต้มเปรตปลาไหลแต่ทุกวันแม่แกไม่ได้ทำแล้วนะ
ก็คือว่าปลาไหลตอนนี้ก็หายากแล้วเนาะถูกต้องไหมแล้ว
จ้ะ ช่อนค่ะ
แกงส้มแปะซาปลาช่อนกับกินคู่กับอ่าสูตรเย็นก็ต้องคือต้องกินถูกต้องไหมคะ
ค่ะอาหารหลักเบาๆก็คือตำถั่วหมูกรอบ
ตำถั่วหมูกรอบ
ไส้ตำทอด
แค่
เบาๆก่อน
ดนตรีดูอะไรไปด้วยฟังเพลง
ดูดนตรีกันตรึมนักร้องไปเพลินๆนี่
โอเค ก็ขอบคุณพี่พึ่งมากนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ยุยุพินเป็นนางเอกกันตรึมของร้านสูตรเย็นนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่ยุพินทำงานที่นี่มานานแล้วยังคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
มาตั้งแต่ อ่าสาวๆเลยประมาณประมาณอายุเท่าไหร่คะที่เริ่มมาทำที่นี่
จ้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
กลุ่มลูกค้าของร้านเนี้ยที่มามาฟังพี่ร้องเพลงเนี่ยก็คือกลุ่มประมาณไหนคะ
คนระดับกลางๆเขามาฟังกันตรึม บางทีก็พาครอบครัวมา
อ๋อก็คือว่าที่นี่อ่ะก็เหลือแค่ที่เดียวที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์แล้ว
จ้า
ก็คือว่าอาจจะเป็นร้านเก่าแก่ที่สุดในสุรินทร์เลยก็ว่าได้ที่ยังเปิดอยู่
โอ้ จ้าจ้ามีร้านเดียวนี่เลยจ้า
ค่ะก็พี่พี่ยุพินเนี่ยก็คือว่าเป็นคนจังหวัดสุรินทร์เลย
จ้าเป็นคนท่าสว่าง
อ๋อเป็นคนท่าสว่างก็คืออยู่ใกล้ๆในเมืองนี่แหละ
จ้าประมาณสิบสิบสองกิโล
อ๋อสิบสองกิโลก็ขับรถมาทำงานที่นี่
ขับรถยนต์มาจ้ะ
ขับรถยนต์มาทำงานที่นี่รายได้วันหนึ่งที่ได้ทิปสูงสุดเนี่ยก็คือว่าได้ประมาณเท่าไหร่คะ
วันนั้นรู้สึกว่าแขกเยอะก็เลย
ได้ประมาณเจ็ดร้อย
อ๋อ
เจ็ดร้อย
อ๋อ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยนี่ก็คือแบบดีใจมากเลย
เยอะที่สุดแล้วค่ะ ดีใจมากเลย
เจ็ดร้อยนี่คือนานยัง
โอ้นานแล้วหลายปีแล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้วันละร้อยยังลำบากเลย
ก็ช่วงโควิดก็ใครก็อยู่ยากใช่ไหมล่ะ
จ้า ไม่ได้ค่าน้ำมันก็มีบางวัน
บางวันก็โอ้ก็แบบน่าน่าเห็น
กลับบ้านมือเปล่า
ค่ะ
คือส่วนมากก็อาจจะไม่ได้ค่าตอบแทนเป็นเงินซะทีเดียวก็
จ้า
ก็อยู่ด้วยเพราะแบบความสุขแล้วก็มาเจอคนที่เคยทำงานเมื่อก่อนที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
จ้า
จ้ะ
มีแขกบ้านแขกเมืองมาบ้างบางครั้ง
นานๆจะเจอแขกต่างถิ่นต่างจังหวัดมา
อ๋อ ก็คือ
มาฟังกันตรึม
เป็นศิลปะวัฒนธรรมกันตรึมของอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์
ศิลปะอีสานใต้จ้ะ จ้ะถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่ได้ขึ้นกันตรึม
ก็คือวันนี้ก็ก็น่าจะมีแหละเพราะว่าพวกหนูก็มาก็อยากให้พี่เล่นให้ดูเป็นเป็นอ่าขวัญตาขวัญใจเนาะก็
จ้ะ นั่นนั่นก็ไปเอกกันตรึมดากี้จูเนียร์
อันนี้
จ้ะ
ดักกี้จูเนียร์
จ้ะน้องชายดากี้
อ๋ออันนี้คือน้องชายแท้ๆเลยของดักกี้
แท้ๆเลยจ้ะ
อันนี้คือน้องชายแท้ๆของดักกี้นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เราก็มาอยู่กับอ่าน้องชายดักกี้กันตึมนะคะเป็นนักร้องชื่อดังกันตึมของจังหวัดสุรินทร์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อดุนดักกี้จูเนียร์ถ้าในนามของศิลปินนะครับ
ค่ะพี่ทำงานที่นี่มานานหรือยังคะ
ก็ได้เป็นปีแล้วครับตอนนี้ครับผม
อ่าเป็น เพิ่งมาทำงานเป็นปีโอเคค่ะก็คือได้เอาเพลงของพี่ชายมาร้องบ้างไหมคะ
ใช่ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้ อ๋อมามาร้องอยู่ครับในช่วงศิลปะกันตรึมในช่วงศิลปะกันตรึม
ค่ะ อ๋อค่ะผลงานของพี่ชายเนี่ยมีมีเพลงอะไรบ้าง
ก็มีหลากหลายตั้งแต่ชุดเปิดกุยสานใต้นะครับแล้วก็อ่าเพลงที่ดังทำให้คนรู้จักก็คือเพลงเปิดกุยสานใต้เรามีพวกไม้มัธยม
ค่ะ
แล้วก็อ่าพวกเพลงอีซีซ้อยอ่าหนาวนักพวกอะไรนี่ในของค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์อะไรประมาณนี้ที่ก่อนที่แกจะเสียชีวิตก็คือชุดอีซีซ้อยมันจะมีหลายเพลงผลงานเพลงนี้หลายๆคนครับผม
ก็ถือว่าเอาผลงานของจังหวัดสุรินทร์มาต่อยอดแล้วก็อ่ามาร้องให้ร้านเนี้ย
ครับ
ก็คือว่าเป็นร้านแรกที่ก่อตั้ง
เป็นการวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานใต้ประมาณนั้น
อ่าที่ยังเหลืออยู่เนาะ
นะครับผม
ค่ะขอบคุณพี่
ดักกี้ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ